สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับมีนาอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำการ สวอช ลิปของ charlottetilbury ที่เราซื้อมาทั้งหมดค่ะ เราจะพยายาม สวอช ให้ลิปสีค่อนข้างใกล้เคียงกับที่ตาเห็นจริงๆนะคะ แต่ถ้าช่วงเวลาไหนที่น้องไข่ดาวโผล่มาก็แปลว่าช่วงเวลานั้นเราเห็นว่าสีลิปเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดนะคะ สีแรกที่เราจะมาทำการ สวอช นะคะ ชื่อว่าสี Bitch Perfect ค่ะ สีนี้เป็นสี Nude Peach แล้วก็สามารถทาทับได้หลายๆทีเพื่อให้สีออกชัดเจนมากขึ้น จะทาตอนที่ไม่ค่อยได้แต่งหน้าหรือว่าจะทาตอนที่แต่งหน้าเข้มๆก็สวยค่ะ สีนี้เราคิดว่าเวลาทาเนี่ยเราจะคิดถึงใจเริงในเรื่องเพลิงบุญนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ จากนั้นทำการลบและ สวอช สีถัดมานะคะ ชื่อว่าสี American Sweetheart ค่ะ สีนี้จะคล้ายๆกับ Bitch Perfect นะคะ แต่ว่าจะมีความชมพูแดงเข้มกว่า Bitch Perfect นิดหน่อยค่ะ สีนี้ทาง่ายแล้วก็อยู่ในตระกูล เค ไอ เอส เอส ไอ เอ็น จี เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทาแล้วก็ปากไม่แห้งด้วยค่ะ ถัดมาคือสี Coachella Coral นะคะ สีนี้ก็น่ารักดีค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วแอบแจ๊ดกว่าที่เราคิดไว้นิดนึงนะคะ จะเป็นออกไปทางชมพูส้มแจ๊ดๆค่ะ ถัดมาสี Kidman's Kiss นะคะ สีนี้จะเป็นสีชมพูที่ดูเผินๆเหมือนจะทายาก เพราะว่าจะดูเหมือนสีชมพูนมอ่อนๆ แต่พอทาเข้าจริงๆแล้วสวยอยู่นะคะ เราเคยลองใช้ให้กับคนอื่นแล้ว เพื่อนๆหลายคนทาขึ้นมากค่ะ ทาแล้วฟันไม่ได้ดูเหลืองมากนะคะ เป็นหนึ่งในสีที่ค่อนข้างใช้บ่อยเหมือนกันค่ะ ถัดมาคือสี The Duchess นะคะ สีนี้เป็นสีที่เราตัดสินใจเร็วมากในตอนซื้อ เพราะว่าในโฆษณาเนี่ยเห็นเขาเขียนว่าเป็นแบบ Tea Rose Pink นะคะ ดูสวยมากๆ จริงๆทาออกมาก็ยังสวยอยู่ แต่ว่าเราค่อนข้างชอบตอนที่เราสวอชบนมือมากกว่าตอนที่มันอยู่บนหน้าเราค่ะ ถัดมาด้วยสี Amazing Grace นะคะ สีนี้ดูเป็นสีชมพู Coral แบบเข้มๆนิดนึง เราไม่รู้ทำไมนะคะ แต่ในความรู้สึกอะรู้สึกว่าสีนี้เหมือน lipstick แบบวินเทจนิดนึง เหมือน lipstick บนโต๊ะเครื่องแป้งคุณแม่ แต่ว่าสวยนะคะ ทั้งหมดก็จะดูเป็นประมาณนี้ค่ะ หก สีที่สวอชมาเมื่อกี้ ถัดมาด้วยสีโทนชมพูตุ่นนะคะ เริ่มด้วย Secret Salma ค่ะ สีนี้เป็นชมพูม่วงๆนะคะ ตุ่นๆ ตอนแรกที่เราลองที่ช็อปอะรู้สึกว่าสีเนี้ยคือแบบ lipstick ที่แบบใช่กับเรามาก แต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็สวยนะคะ แต่ว่ากลายเป็นว่าเราใช้มันน้อยนิดนึง ถัดมาคือสีที่ดังมากๆนะคะ คือสี Pillow Talk ค่ะ สีนี้จะเป็นสีชมพูตุ่นๆ แล้วก็ตุ่นกว่าในความคิดที่เราคิดไว้ตอนแรกเหมือนกันนะคะ ตอนแรกเราคิดว่ามันจะออกชมพูมากกว่านี้ แต่ว่าผิวสองสีทาแล้วสวยนะคะ ถ้าผิวขาวมากๆก็จะค่อนข้างดูตุ่นๆหน่อยค่ะ ปากเราก็จะเริ่มบวมนะคะ ถัดมาด้วยสี Very Victoria ค่ะ สีนี้จะคล้ายๆ Pillow Talk แต่ว่าจะมีความน้ำตาลตุ่นเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ สีจะค่อนข้างเป็นสีแบบสายฝอนิดนึงนะคะ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนสีปากคล้ำที่เป็นคล้ำที่ดูสวยค่ะ สามสีที่สวอชไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถัดมาเป็นลิปโทนส้มนะคะ เริ่มด้วยสี Super Cindy ค่ะ สีนี้จะเป็นส้มไม่เข้มนะคะ แต่ว่าทายังไงก็ไม่ตาย เป็นสีที่เราชอบมากสีหนึ่งเลยค่ะ ของ Charlotte Tilbury นะคะ ไม่แต่งหน้าทาก็สวย แต่งหน้าทาก็สวย ในความคิดเห็นเรานะคะ เราว่าเป็นสีที่ทาง่ายเลยค่ะ ต่อมาคือสี Stone Rose นะคะ สีนี้เป็นสีส้มแบบดูเป็นชาๆนิดนึง ทาง่ายแล้วก็เข้ากับหลายสีผิว เพื่อนๆคนไหนเป็นคนชอบทาลิปสีส้มนะคะ แนะนำสีนี้เหมือนกันค่ะ ทาง่ายทาสวยนะคะ ถัดมาคือสี Tell Laura นะคะ เป็นสีส้มแป๊ดค่ะ เรารู้สึกว่าเนื้อของสีตัวเนี้ยค่อนข้างจะดีกว่าเพื่อนนะคะ คือเป็นเนื้อ matte แต่ก็ให้ความทาแล้วสีดูเท่ากันทั้งหมด ไม่ดูเป็นกระดำกระด่างนะคะ เป็นสีส้มที่ดูสนุกดีค่ะ ส้มแป๊ดเลย ค่ะ โทนส้มที่เราซื้อมาก็จะมี สาม อันตามนี้เลยนะคะ ต่อมาด้วยสี Walk of Shame นะคะ เรารู้สึกว่าสีนี้ดูเป็นสีแดงน้ำตาลตุ่นๆเข้มๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเนื้อไม่ได้ชัดเจนเท่ากับ Tell Laura เมื่อกี้นี้ค่ะ เราอาจจะต้องทาทับหลายๆทีนิดนึงเพื่อให้สีมันออกชัดเจน โดยรวมสวยอยู่นะคะ เป็นแดงตุ่นค่ะ ถัดมาด้วยสี Shanghai Night นะคะ สีนี้จะเป็นสีแดงเข้มอมม่วงนิดนึงค่ะ เรารู้สึกว่าบางคนทาสีนี้แล้วก็จะดูโตนิดนึงนะคะ แต่ว่าบางคนทาแล้วก็จะแบบดูแซ่บมากๆเลย สีเข้มแบบนี้เราคิดว่าถ้าทาลิปไลเนอร์สีแดงก่อนที่จะทาก็อาจจะดูเนียบกริบแล้วก็สวยกว่านี้ค่ะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นลิปสีแดงเข้มที่สวยมากๆสีหนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทาดูกันค่ะ สายปาร์ตี้ สายออกงานกลางคืนเนี่ย เราว่าสีนี้ทาแล้วสวยเลย ถัดมาคือสี Red Carpet Red นะคะ จะเป็นสีแดงแบบ Blue Base เหรอคะ ขออภัยค่ะ เราไม่ค่อยแน่ใจ เป็นสีแดงแบบมีความอมชมพูนิดนึง สว่างกว่าตัว Shanghai Night เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกวินเทจค่ะ ถัดมาคือลิปกลอสนะคะ สี Red Vixen ค่ะ จะเป็นสีแดงแบบแดงเลย แล้วก็ปกติเราจะชอบทากลอสสีเนี้ย ทับบน lipstick สีแดงอีกทีหนึ่งค่ะ เรารู้สึกว่ามันจะได้สีแดงสดที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ดูแบบดู Snow White นิดนึง แอบนอกเรื่องนะคะ ปกติเราชอบทาสี Red Vixen เนี่ย ทับบนสีแดงของ Fenty Beauty นะคะ เราว่ามันให้สีแดงที่สวย ต่อมาด้วยสี Night Crimson นะคะ สีนี้จะเป็นสีแดงม่วงแบบเข้มเลยนะคะ จะออกแบบม่วงดำนิดนึงด้วย แล้วก็เวลาทาออกมาเนี่ยระวังเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่านอกจากลิปสีนี้จะเป็นสีเข้มแล้ว ยังเป็นเนื้อของ เค ไอ เอส เอส ไอ เอ็น จี ด้วยค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นเนื้อ matte นะคะ ดูเป็นแบบ Vampy Red อย่างเงี้ยค่ะ และเราก็ซื้อกลอสสี Unleash Me นะคะ มาใช้คู่กันค่ะ เราว่าสีมันแบบไปคู่กันได้ ให้อารมณ์เหมือนสีเดิมค่ะ ที่ชัดขึ้นแล้วก็ดูเงาขึ้น ปกติเวลาทาสีแดงเข้มนะคะ เราจะชอบทาให้สีมันชัดแบบสุดไปเลย ส่วนลิปเนื้อมูสนะคะ เราซื้อมาแค่สองแท่งค่ะ สีแรกชื่อว่าสี Best Actress นะคะ จะเป็นสีส้มแบบค่อนข้างนูดมากๆเลย แต่ว่าทาออกมาแล้วก็โอเคค่ะ ทาผสมกับสีอื่นก็สวยอยู่นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะ คือสี Dangerous Liaison นะคะ จะเป็นแดงเข้มนิดนึง ให้ความรู้สึกเหมือน Walk of Shame ที่ชัดแล้วก็เข้มมากกว่าเดิมนะคะ ค่ะวันนี้ก็จบการสวอชสีลิปของ Charlotte Tilbury นะคะ ก็ถ้าสมมติเรามีตรงไหนพูดไม่ชัดไม่เคลียร์ก็เพื่อนๆแนะนำกันมาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ